นามินัง มาไว้นะนามินะ นามิ นี่อีกไม่รู้อีกเกิดวันไหน
เรา6 วันเลยพี่โจ
ฮะ
เรา6 วัน
ครบกำหนดวันที่20นี้เหรอ
ยังไม่เกิดปีเลย
เอาเลย
อ๋อเออมีเรียกไปปิ้งดีวะ
อะไรนะ
เดี๋ยวตามมา
เอาเพิ่มก็ได้
สี่แก้วไม่ ไม่ถึงไก่
สุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยววันเกิดน้องแบงค์
มันจะไม่มีนั่งเหมือนนี่
เอาสุขสันต์วันเกิดย้อนหลัง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิด พี่แบงค์ นามิ ที่ออกมาไม่กี่วันนี้นามิเหนื่อยกลางคืน สุขสันต์วันเกิดนามิ หลวงหน้า เกิดเดือนเดียวกันเลย
แม่แกไม่มานะ
แม่ง่วงเลย กินหมดเกลี้ยงแวววับ
อร่อย มันมีคนก้าวแรก
ตอนนี้ขนออกกลับบ้าน เด็กนี่ขนออกกลับบ้านครับ อ้อมจี สุขสันต์วันเกิดครับลูกบ้าวครับอ้อม
ซึ่งคนมันแปลกว่าติ๊กต็อกเก้าเราไปใต้กับคุณไม่ก่อยดวกแล้วแบบนี้เปล่ามาอัดวิดีโอคุณจบเลย
ไปอิ่มแล้วกลับบ้านว่าไป กลับบ้านดีกว่าครับ อิ่มแล้ว
นี่นะว่ามีรอยนี่เหรอ
อ๋อน้องอ๋อรอ
อ่ะเดี๋ยว
น้องสั่งอะไรอะครับผัดไข่
เดี๋ยวป่าปิ้งกับคนเดี๋ยวของเด้
<laughs> นามิอิ่มแล้ว อันนี้ไปเกินเลยไหม
เติมน้ำไม่ดีก่อนออกเลย
หนังไว้ไหมอ่ะ โอเค